สวัสดีครับ ก็ อี พี นี้นะฮะ นั่งเฝ้ากำไรนะครับผม ก็ คืนแรกผ่านไปนะครับผม อายุครบ หกสิบ วันนะครับ ก็ คาดว่าน่าจะ หกสิบสาม วันนะครับ วันนี้ก็ หกสิบเอ็ด วันแล้วนะครับ ก็ตอนนี้ก็ ตอนนี้ก็เย็นแล้วนะครับผม ก็ ท่าทีของกำไรก็นั่ง ทั้งนั่งทั้งนอนนะครับผม ปกติเลย เมื่อคืนก็กินข้าวได้ปกติ ก็ถามว่ากังวลไหมกังวลมากๆนะฮะ สำหรับกำไรนะฮะ เนี่ยฮะ ยังนอนเฉยเลยครับ ยังนอนปกติเลยนะครับ นอนปกติเลย ก็ระหว่างรอนะครับ ก็เตรียมอุปกรณ์นะครับผมสำหรับการทำคลอดนะครับ ก็เผื่อมีบางช่วงบางตอนนะครับผมก็สามารถ นำไปใช้ได้นะผมนำไปปรับใช้ได้นะผม ก็ ผ้าขาวสะอาดนะผมไว้ทำคลอดนะครับ ทั้งปูทั้งทำคลอดนะครับผมสำหรับผ้าขาวนะครับ แล้วก็ หลอดไฟไส้นะครับผมนี่คือขาดไม่ได้เลยนะครับ หลอดไฟนะครับ แล้วก็ส่วนผ้านี้นะครับ ผ้านี้จะเป็น ผ้าปูเก่านะครับผม ผมจะเอา โยนมาให้กำไรนะครับผม เวลาเขาแบบ ขุดคุ้ยนะผม เวลาเขาเขี่ยนะครับผม เขาเขี่ยหาลงหารังอะไรเงี้ยครับ ที่จะเตรียมตัวคลอดนะครับ ประมาณนี้นะฮะ แล้วก็จะเป็น บล็อกนะครับผม บล็อกไว้ใส่ ลูกหมานะครับผม ไว้ใส่ลูกหมานะครับผม สำหรับบล็อกนะครับ ต่อไปมีอะไรครับ แล้วก็เบตาดีนนะครับผม เบตาดีน นะครับผม แล้วก็ ยาเร่งคลอดนะครับผม ยาเร่งคลอด นะครับ ถุงมือนะครับผม อย่าลืมใส่นะครับผม ถุงมือ ถุงมือนะครับผม แล้วก็ cotton bud นะ cotton bud นะครับผม ไว้ ไว้แต้มสะดือลูกหมานะครับ นะครับ แล้วก็ สลิงนะครับผมสลิงไว้ฉีดยานะครับผมไว้ฉีดยา แล้วก็แอลกอฮอล์สำเร็จนะครับผมนะเพื่อง่ายนะครับผมต่อการเช็ดกรรไกรนะครับผมเวลาเราตัดสะดือนะครับเนาะ แล้วก็ เข็มฉีดยานะครับผมเข็มฉีดยานี่ก็จะเป็นเบอร์ ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดห้าห้า คูณ สามสิบแปด นะครับผม ยี่สิบสี่ จี นะครับ ลักษณะนี้เข็มจะรูจะใหญ่หน่อยนะครับผมรูจะใหญ่หน่อย ก็ตัวยาจะเดิน จะง่ายนะครับผมจะง่ายนะครับผมก็ คร่าวๆนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมในการเตรียมนะครับผม ทำคลอดนะครับผมแล้วก็มีกรรไกรด้วยนะครับผมไม่ได้เอากรรไกรมาให้ดูนะฮะ นะครับผมแล้วก็ ตู้นะครับผมตู้อบออกซิเจนนะครับผมเผื่อ ลูกหมาตัวไหนบางตัวออกมาแล้วมันอ่อนแรงนะครับผม มันอ่อนแรงก็สามารถ ใช้ตู้นี้ได้นะครับผมตู้นี้ผมก็ นำเสนอไปแล้วนะผมรีวิวไปแล้วนะผมคร่าวๆนะผมสามารถทำเองได้นะครับนะ ตอนนี้ก็นั่งรอนะครับผมนั่งรอ นะครับผม ก็ ยังเงียบอยู่เลยนะ มีตัวเห่านะผมเรียกร้องความสนใจอยากเล่น เห่าทำไม มันเป็นอะไร เงียบเลย มันยังไม่ถึงเวลาเลยนะโต้นะ จะเรียกทำไมนักหนา เดี๋ยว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 
Nope.
ส่วนกำไรก็ นอนนะครับผมนอนอยู่นะฮะ ก็ถือว่ายังนิ่งนะครับผม นิ่งนะครับผมเรื่องการหายใจนะครับผมถือว่านิ่งมากนะครับผมไม่ ไม่หอบมากนะครับผม ก็นอนแบบหลับสบายนะครับหลับสบายเดี๋ยวรอดูพรุ่งนี้นะครับผมพรุ่งนี้ ช่วงเย็นน่าจะเอาไป น่าจะเอาไปซาวดูนะครับผมไปซาวดูคลื่น คลื่นลูกนะครับผมไปคลื่นซาวดูคลื่นหัวใจของลูกนะครับเนาะ เดี๋ยวดูอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ไม่ได้ทำคลอดหมาคลอดเองอ่ะนานแล้วนะครับผมก็เลยลองลองดูลอง ลองรอดูแม่นี้นะครับ ลองรอดูแม่นี้นะครับผมที่ผ่านมาสามแม่นี้คือ ผ่าหมดเลยนะครับผ่าทั้งสามแม่เลยนะครับผมก็ ไม่ต้องพูดถึงนะครับผมเรื่องค่าใช้จ่ายนะครับผมก็พอสมควรนะครับผมหนักเลย หนักพอสมควร ก็ประมาณนี้นะครับผมถ้าใครเตรียมตัวนะผมคร่าวๆก็ประมาณนี้นะผมก็สามารถนำไปปรับใช้ได้นะครับผมก็ใครมีข้อเสนอแนะเสนอแนะนะครับผมก็มีวิธีอื่นก็ คอมเมนต์นะครับผมมาพูดคุยกันนะครับ อี พี นี้นะผมไม่มีอะไรนะครับผมก็ มาแชร์นะครับผมเผื่อมีประโยชน์นะครับผม ก็ฝากด้วยนะครับฝากกดไลค์นะฝากติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะผมให้ทำ อี พี ต่อๆไปด้วยนะครับ ก็ยังนอนอยู่นะครับเนี่ย นอนเอาขายืดออกมา ยังสบายเลยครับ ก็เดี๋ยวจะเอาผ้า เอาผ้าโยนให้นะครับผม แต่เมื่อคืนก็ยังเฉยนะครับผมยังไม่มี ท่าทีที่จะว่า คุยเขี่ยอะไรเลยนะครับผมก็เลยไม่ได้โยนผ้าเข้าไปให้นะครับเดี๋ยวคืนนี้จะโยนผ้าเข้าไปให้นะครับผมแล้วก็ ดูท่าทีของนางนะครับผมแต่เรื่อง ลุกนั่งนี้คือจะย่องย่องนะครับผมเบาๆนะครับผม ก็น่าเรื่องอาการ เจ็บน่าจะมีแล้วแหละครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับผม จะหมูหรือจะจ่า <laughs> ชาหมูหรือจะจ่านะครับผมไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะครับผมโอเคนะครับผม อี พี นี้นะผมไม่มีอะไรแล้วผมแค่นี้ก่อนนะครับผมสวัสดีครับขอบคุณนะครับ